สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวละครที่บินโหดบินเฟี้ยวบินเก็บภาพก็ทำมาแล้วครับนีออนกับตัวละครที่มีชื่อว่า Shangguan หรือ Zata ในเกม RoV นะครับ เรามารอดูความโหดความเฟี้ยวในตัวละครนี้กันเลยนะครับผมไปกัน
โอเคเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เราจะมาสอนวิธีการออกของออก rune แล้วก็วิธีการ combo กันนะครับ แรก rune มีทั้งหมดเวล1ถึงเวล5นะครับ rune ที่ผมใช้จะเป็น rune สีฟ้าจะเป็นรูปสายฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ rune สีแดง จะเป็นรูปที่มีไฟและมี ลูกศรอะไรอยู่ตรงกลางนะครับ rune สีฟ้าจะเป็นรูปโล่สีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็ item ที่ Zata ผมใช้หรือ Shangguan จะเป็น item ชิ้นแรกจะเป็นรองเท้าลด cooldown ชิ้นที่2จะเป็นรองเท้า จะเป็น item พลังโจมตี 240 บวกความเร็วเคลื่อนที่ 7% ชิ้นที่2จะเป็นจอเกาะที่มีพลังโจมตี 140 และลด cooldown 10% เพิ่มเลือดอีก 500 นะครับ แล้วก็ชิ้นที่3จะเป็นพลังโจมตี 240 skill ติดตัวของ item นี้จะบวก 30% ของพลังเวท ชิ้นที่4จะเป็นจอเกาะเหมือนกันครับ แต่เป็นจอเกาะที่บวกเปอร์เซ็นต์ 45% และพลังโจมตีเวทอีก 240% และเลือด 500 ชิ้นสุดท้ายผมจะขึ้นเป็นสมุดเวทที่มี damage 400 และลด cooldown อีก 10% โอเคครับต่อไปเราจะมาสอน combo Shangguan กันแล้วครับ เอาของในเกมก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับ นี่ skill ที่1นะครับ จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปข้างหน้า และ skill ที่2ก็จะเรียกพู่กันย้อนกลับมาหาตัว passive skill นะครับ จะเป็น เมื่อ skill ไหนที่ชนกันจะเกิดระเบิดพลังตรง skill ครับ จะเกิดขึ้นระเบิดสีดำๆ combo แรกนะครับที่ใช้ง่าย แต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ จะเป็นการใช้2 1 2 อุ้ย เอาใหม่ combo แรกนะครับที่ใช้ในการ เล่นในวิธีการง่ายๆในระยะไกล ใช้ skill 2 1 2 แล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ จะบินขึ้นแล้วพุ่งไปข้างหน้าได้ไกลครับ combo ที่2นะครับจะเป็นวิธีการใช้ดักพุ่มนะครับ จะเป็นวิธีการใช้2และ1พุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันติของตัวนี้นะครับ เวลาพุ่งโดน skill นะครับ มันจะเพิ่มเลือด ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ สามารถฮิวตอนที่เลือดเจ็บได้ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในเกมจริงกันเลยนะครับผม
หายแล้ว เล่นไงวะ
เกมนี้จะเน้นเป็นอัพ skill 1นำนะครับ ทีมเขามีเป็นเตี่ยวเซียน แก๊ก ฟินิกซ์ แล้วก็อาญากับมาลอดนะครับ โอ้มี sup 2ตัวทีมนู้น ส่วนเรามี carry 2ตัว กับไม่มีป่า
แล้วกู
เฮ้ย
ออกไปล่างชี้
โอ้ เอ้ย แก๊กควงรอเลย
สโตนจริงนะ
มันจะล่อละ เฮ้ยเฮ้ยควงคู่
อ๋อไอ้ที่นี่ของโลก
มันควงคู่ เฮ้ย
โซนจริงกับโซนจริง
โห ดูมันดิ ยืนกดแล้วแม่งควงรอเลย
กูมา กูมาแล้วอ่ะ
มันเกินไปปะวะ
ใครป่า เข้าป่าไปเก็บเบี้ยไม่ไหวแล้ววะ
ไม่มี ดูดิเฮ้ย
นี่อ่ะ
เสิร์ฟแม่งวะ
เอาแม่งเลยไหมล่ะ
เอาดิ
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เออ ยืนกดอะไรหน้าป้อมมา อุ้ยโดนแข็ง
เหี้ยขนาดนี้อะไรอ่ะอุ้ยจะกูจะตายกูจะตายกูจะตายเร็ว
เอ้ย เอ้ย
เอา
เอ้ย โอ้ยโดนแข็ง
ทำไมอ่ะ เราเพี้ย
เอ้ย
เหี้ยมึงจะตาย
เอ้ย ยังอยู่เอ้า
มา
ตายแรก ตายแรก
ไอ้เหี้ยมึงตาย
อย่าโดนแช่แข็ง
โอ้ได้ first blood อยู่ได้ first blood อยู่
แข็งโป๊ก
ไหวไหวไหว
เล่นล่างวัด
เชี่ย
ยิงยิง
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห ยิงไม่ทัน
บนมากว่าบนนี้จะได้เล่น
มาละ skill ในการเล่นมาละ
เชี่ย Heaven's โชบิน
มาละ
หลังจากที่แนะนำคนดูมาเป็นเวลานานเอามันนี้ เอามัน
ตายหนึ่งโอ้โห
กู โอ้โดนเขต
โอ้โห โดนแข็ง เอาเดินมาอย่างนี้
ไปเลยเชี่ยเฮ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกจะตาย
เอาตาย
เชี่ย
เดินมานะ
โดนไปเชี่ย
โดน
มาเลย
เวลานี้ก็ขอกลับบ้านกันนะตอนเนี้ย บนสองกลางหนึ่ง
เฮ้ยข้างบนมา
ล่างหนึ่ง เฮ้ย กลางสอง เสิร์ฟไหม
เฮ้ยแก๊ก
เอาแม่งเลยละกัน
แก๊กขึ้นแล้วแก๊กขึ้นแล้วเฮ้ยเอาเลยเหรอ
เฮ้ย
เชี่ยกูตามกูตามกูตาม
เอาไม่ตายสักตัว เอ้า
ตาย
เอ้า ไม่เกี่ยวนะ
เข้าตามมันแต่กูตาย
เฮ้ย
เอ้าเหี้ยอะไรน่ะ
วิ่งจังหวะนี้วิ่ง จังหวะนี้วิ่ง
อะไรล่ะอะไรล่ะ
ช่วยด้วยเพื่อน
กูจะตาย
เฮ้ยรอดว่ะ
เยอะมากนะ
ห่วงชีพ
เออ
อย่างนี้ต้องล้างแค้นว่ะ อย่างนี้ต้องล้างแค้นละ
ดักมาดักมาดักมา
ไม่ดักแล้วรุ่นเนี้ยรุ่นนี้ยังเอาละ
เอาเลย จะใส่ดีเหรอไปไปไป
ลุย
พวกเลยเหรอไอ้พวกเอา
โอ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดูด
กูตันให้
ไอ้ยสวยเอา
พวกเอา
ออกบ้านกันออกบ้านกัน
ว่าทำให้สุดๆแล้วทำให้สุดๆแล้วทำให้หมดแล้วนี่สวย
<laughs> สวยสวย สวยสวยสวยแล้วใครรับออกอ่ะ
กลาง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 ใครอะ
แล้วใครรับออกอ่ะ เอา
ใครรับกลางอะ
ไอ้คลิปตีเอา
เอาโอ้
เอากูโดนคลิปตีตาย
ไอ้ฟุกทำอะไรวะนั่นน่ะ
โอ้แล้วเพื่อนไม่รับเลย ไอ้เหี้ย damage creep อย่างเยอะ
ไอ้ใช่นิดติดแบตแล้ว
ฝั่งนั้นก็ไม่ตี object เลยนะเฮ้ย
ไว้ดูดู เฮ้ยไอ้นี่
เฮ้ย ไหวเหรอ
เฮ้ยไหวปะวะไอ้ฟุกบินอะไหวกูบอกเลย
เอ้ยอย่างนี้ไหว ไหวจริงเออ
อะ เอา สวย
สวยเลยถือว่าแลก 2-2กันไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนกิ้งใส่
โอ้มันตัวเดียวเลยไอริโป้ตัวเดียวเลย
ม
มันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากัไอ้โลนะ
นมี back ก็ดีมันมี back ก็ดี
โลนะโลนะ
เฮ้ยฟินิกกิ้งแล้ว
เอามันเอามันเอามัน สวยครับสวยครับเอาบิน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 
เอ้ยสวย อย่างนี้ก็เก็บเรียบ
สวย
บินเสร็จก็ต้องหนี
นี่ไง แล้วออกก่อนออกก่อนกูโดนสโลว์อุ้ยไอ้นั่นโดนแข็ง
เอ้า
IP
เพื่อนเราไปตายซะละ10 วิมีบิน10 วิมีบินเดี๋ยวไปช่วย
รอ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 อันตี้กูมีอันตี้กูมีอันตี้
เฮ้ยอย่าเป้าเป้ามีบินมีบินปิดดิปิดดิ
มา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 กูมากูมา
<laughs> มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย
โอ้โอ้เยอะมากนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกูเดินติดหินอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูมากูมา
เฮ้ย เอาไหวเอาไหวมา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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊กเจ็บเจ็บเอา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 
เอาโดนแข็ง
กูโดนกูโดนกูโดน
โดนแข็งเอ้ยได้
เดี๋ยวไอ้ฟุกยังไง
เอา
ฟุกออกมา
ไป อ่อนอ่อนอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน
พากูบางจัง
<laughs> 2-3ไม่ไหวว่ะ แม่งแรงจัดเลย
โอ้เพื่อนเราแม่งไม่มาเลยว่ะเพื่อนเราทำอะไรอยู่วะ
จบเลย
เฮ้ย
ลาแม่งเน้นบ้าเกิน ส่องกันส่อง ส่องหาพื้นที่กัน
เฮ้ยไอ้นี่มีอาญาไอ้นี่มีอาญาเอามาดิ
ต้องใช้ combo สองแล้วเนี่ย
เชี่ย combo สองเหรอ combo หล่อเทพเนี่ย
combo สองละ เคลียร์กลางด้วยเอ้ยมา
ยังไง1 ต่อ 2
เอาไปก่อนแล้วก็วิ่งเอาเอ้ย ชิบหาย เฮ้ยรอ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 
รับ เฮ้ย
อ๋อแก๊กเดินมึน
ไอ้แก๊กจะตายโตมาก
ตายดิอย่างนี้
เฮ้ยนี่สวยนะ
เอาลิโป้กันดีกว่า
ตัวอะไรวะ มีบูนะเว้ย
เอ้ย
หล่อตีไม่
ได้ได้มามามา เฮ้ยมันมาเจ้าของมา เจ้าของมาอยู่กำลังมา
เอาแม่ง
ดักรออะไรเงี้ย
ไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ย มีแขก
เฮ้ยเอามัน
มีแขก สวย เเอา
เฮ้ย
มาอยู่มาอยู่นะ
โอเคโอเค
เอา carry หายคลิป
อ่าโอเคเลย
<laughs> สวยเลย
โอเคเลย
โอเค
ดีนะ
เราตีสามคนก็ได้
เฮ้ยแล้วกูได้ว่ะ
เอาเพื่อนโดน
เอาแล้วแค่นี้กูไปตายได้ยังไงวะนั่นน่ะ
คองสามารถกดค้างแล้วเลือกปล่อยเลนได้นะ
โอเคครับโอเคครับ
ครับผม
ปล่อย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  ไปไหนดีครับ Heaven
ได้หมดเลยครับผม
โอเคครับปล่อยปล่อยปล่อยบนแล้วกัน
โอเคครับ เอ้ยมาดึงคู่
โอ้แล้วแค่ที่เราตาย
ต่อก่อนมาแล้ว
ไอ้นี่หิวชีฟตายซะ
ถ้ามันดึงเราทำไงเนี่ย
โดนกูไง
โอเคสวย งั้นเดี๋ยวคอยช่วยเฮ้ย
อย่า
เราต้องใส่ก่อน
เฮ้ยเอาแม่งเลยปะล่ะเอาแม่ง
เฮ้ย
ตันให้
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยโดนตัน เอา
ตันอีกทีเอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
หายคู่ เอางง
อะไรวะเนี่ย
งานเข้าแล้วไง นี่ไง มาละ
เฮ้ย แม่งเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เยอะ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 
มันเยอะเยอะ เยอะ
เฮ้ยไปแล้ว
เยอะ เยอะเยอะ เยอะ วิ่ง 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 วิ่ง
ยังไงยังไงยังไง
แล้ว carry
เราเจ็บอยู่นะ
หน่วยหน้าดิ
เราเจ็บอ่ะ
หายากขึ้น เฮ้ยกลัว
โอ้ยกูกลัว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 เฮ้ยทีมเราเอา
เฮ้ย เราต้องตามเพื่อนหน่อยละ
ไปไปไป ยาว
หมด หมด หมด
ไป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 
หมด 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 เอาเฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยดิปมันเอากูสวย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 
เฮ้ยรอดรอดรอด ไปขี่หมดขี่หมด
เฮ้ยหายแล้วกลางมากลางมาอยู่ไกลว่ะ
ขี่มาละ เขี่ยขี่มัน
20 วิจะยังไง
ทันปะวะ นี่วิธีหิวเลือด
8 วิว่ะ
เลือดเต็ม
เราฮิวไงอ่ะ
เลือดเต็ม
ฮิวไงอ่ะ
ไงคิวแบบฉบับง่ายได้
เพื่อนมากลางหน่อยโอ้เพื่อนติ๊กถอยเนี่ย
เอา carry กลับบ้านหมดเลยเอา carry กลับบ้านหมดเลย
ใจเย็นเนี่ย ไม่เข้าโอ้โอเคเพื่อนกูติ๊กถอยหมดโอเคเลย
โอเคเราสองคน โอเคไปไปเราสองคนนะเอาอยู่
ไปดีกว่า
ถือว่าเรามีผู้ร่วม
มาริโอเดินมาอยู่ใจเย็น
ตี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  แล้วคนอื่นนะ
เฮ้ย
ชิบหายละ
มันมาอีกแล้ว
มันมาละ มันมาละ
แล้ว
มันมาทวงของอะดิ
ไปติ๊ก ไปแล้ว
เอ้ยระวังตายระวังตายระวังตาย
โอ้ตายกูจะตายทีม
ไม่มีบินไม่มีบิน
ไว้ บนทีมอยู่บนสอง
เอ้ยมันตี
หายแล้วเฮียยังไงอะ
เอ้ยมันล่างมันล่าง
ไป
เอาไปก่อนตัวหนึ่ง
จะตายจะตายจะตาย
เฮ้ย กูจะตายเอง
แครี่ยิงอยู่แครี่ยิงอยู่
เฮ้ยสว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 ย
ดักเหลือ40,000โอ้จะตายแล้วมาตีที
ดักลีสองรอบเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยเอาดักได้เอาดักได้
เพื่อนถอยเพื่อนถอยเอ้ยมันถอยมันถอย
โอ้โอ้จะตายจะตายโอ้โอ้โอ้จะตายจะตาย
โอ้ยโอ้ย ไปได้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  ดีกันดีกัน
โอ้มันทำอะไรข้างบนสองคนน่ะ
อุ้ย เสียวจัดแล้วสองคนนั้นมันทำอะไรวะน่ะ
เนี่ย มันหายไอ้นั่นไปตายอุ้ย
นี่ไง เสิร์ฟให้
เอาให้
อุ้ยรับล่างรับล่างเพื่อนรักแล้วหน่อย
โอ้มาริโอใจะเย็นไปอยู่ เฮ้ยมาริโอสอง
เฮ้ย
ไปอยู่เพื่อน ฟุกไป
เสิร์ฟ
โย
เฮ้ย
ฟุกเสิร์ฟ
เอาเอา
เฮ้ยรับอยู่รับอยู่รับอยู่
เอา เอาโดนร้านงงๆ อย่างเงี้ยต้องจบแล้วไม่ได้ละ
เอามันดีลิปโป้เนี่ย
อย่างงี้ตาย สวย
สวยจบพัน
จบ
จีจี
เฮ้ย
อย่าโอ้ชนะแล้ว
กว่าจะจบได้ล่อไป20 กว่านาที โห
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Shangguan เพื่อนๆคิดว่าเล่นยากหรือเล่นง่ายยังไงกันบ้างครับ และอยากให้สอนหรือรีวิวตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ และเจอกันคลิปหน้าครับ